ความสำคัญของการจัดการชีวิตและการทำงาน การดำเนินชีวิตที่เป็นสุข จุดมุ่งหมายของตนเอง ความตระหนักรู้ตนเอง การประเมินตนเอง การปรับปรุงตนเอง การบริหารเวลา การจัดลำดับความสำคัญของงานที่จะทำ การแก้ปัญหาและการตัดสินใจ การจัดการตนเอง การมีสัมมาอาชีวะ หลักธรรมในการทำงานและการดำเนินชีวิต คือหลักของวิชาการจัดการชีวิต ดรีมบอร์ด คือเครื่องมืออย่างหนึ่งในวิชาการจัดการชีวิต ทำให้เราเห็นภาพความฝันของเราชัดขึ้น มั่นคงขึ้น และเห็นลู่ทางที่ทำให้ฝันนั้นเป็นจริง
ความฝันสูงสุดก็คือการมีสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตที่ดีอะค่ะ ขั้นแรกก็คือการออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ อย่างเช่น การรับประทานผัก อย่างผักอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากได้แบบปลอดสารพิษอย่างเงี้ยเราก็ปลูกเองก็ได้ค่ะ แล้วก็เกิดความพอเพียงขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเราก็อาจจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นก็ได้ ขั้นแรกก็คือใช้เวลาแค่สามเดือนก่อนก็ได้ ใช่ค่ะ แล้วก็ทำค่อยๆทำทุกวัน
อยากมีหุ่นสวย แล้วก็ อยากมีรูปร่างที่ดี แต่ว่าสุขภาพที่ดีด้วย ก็ถ้าจะทำแบบนั้นได้ก็คือเราต้องออกกำลังกาย แล้วก็ ลดควบคุมอาหาร ก็ปกติก็เป็นคนทานเยอะอยู่แล้วใช่ไหมดูจากรูปร่างก็อ้วนอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็จะเริ่มหันมากินผักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ช่วยโลกแบบ รักโลกอะไรอย่างเงี้ยกินผักกินอาหารคลีนไม่ต้องกินเนื้อสัตว์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ประหยัดในเรื่องของการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เก็บเงินได้มากขึ้นเพราะว่าไม่ต้องกินเยอะเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริ ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และเมื่อภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไขเพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ
ความฝันสูงสุดก็คือ การรับราชการครูค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรียนครูอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่ตั้งเป้าไว้ก็คือรับราชการครูแล้วก็เป็นครูที่ศิษย์รักค่ะ สิ่งที่จะต้องทำเป็นประจำก็คือเอ่อหา หนังสือเกี่ยวกับการบรรจุครูมาอ่านตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปค่ะ
ความฝันสูงสุดของผมคืออยากจะมีโรงเรียนที่เราตั้งขึ้นมาเป็นของเราเองนะครับ ส่วนนี้น่าจะเริ่มจากศึกษาให้จบก่อนเนาะอย่างแรกเลยปริญญาตรีเนี่ยต้องให้จบก่อนครับแล้วก็ปโทเนี่ยอาจจะต้องต่อสายการบริหารอะไรต่างๆก็ต้องดูกันต่อไปในปริญญาเอกเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้วางแผนไว้ว่าจะเป็นยังไงแต่อย่างหนึ่งก็คือต้องจบครับต้องจบในส่วนนี้ถึงจะมีมาตรฐานพอสมควรครับแล้วก็ อย่างหนึ่งคือเราต้องพยายามให้เด็กของเราที่เราสอนเนี่ยก่อนที่เราสร้างโรงเรียนเนี่ยให้เขาคิดเป็นนะครับว่าการจัดการชีวิตเขาควรจะทำยังไงเขาต้องนำหลักอะไรมาใช้บ้างเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาต้องรู้จักนะว่าเขาต้องใช้ต้องทำให้เป็นไม่ใช่ว่ารู้จักแค่เพียงผิวเผินแล้วก็โลกโลกใบนี้เป็นสิ่งเหมือนสิ่งส่วนรวมของเราเราต้องดูแลเราต้องรักษาไม่ใช่ว่าจะทำลายทิ้งหรือปล่อยทิ้งก็ได้อย่างหนึ่งที่ต้องผมต้องปลูกฝังให้กับนักเรียนของผม
แนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานนานกว่า สามสิบ ปี เป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมไทย เป็นแนวทางการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรม เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ที่สำคัญจะต้องมี สติ ปัญญา และความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง
อยากจะเรียนจบให้ได้ภายในเทอมนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ปีหกแล้วก็อยากจะจบเร็วๆสักที ก็คือว่าหนึ่งนะคะต้องมีความขยันหมั่นเพียรค่ะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องมีการมีแบบ ไปหาหนังสืออ่านไปหาความรู้ที่อาจารย์ไม่ได้สอนความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองนะคะก็คือเราจะต้องตั้งใจเรียนจะต้องตั้งใจเรียนไปเรียนทุกคาบ ค่ะแล้วก็สามจะต้องมีความพยายามให้มากๆเลยค่ะ ก็คือว่าเราสามารถนำ เอ่อที่เราเรียนมานะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะก็อย่างเช่นความล้มเหลวนะคะก็คือว่าถ้าเกิดเราเกิดความล้มเหลวเนี่ย เราก็เอาความล้มเหลวเนี้ยมาปรับใช้มาเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสำเร็จได้ค่ะ
อืม
ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งตอนเรียนจบปี ปตรีนี่แหละค่ะ ตอนนี้ที่เราเริ่มทำนะคะ เราก็ ตั้งใจเรียนในห้องเรียนค่ะ แล้วก็ กลับไปทบทวนความรู้ แล้วก็สรุปสาระสำคัญที่เราได้แต่ละเรื่องค่อยๆทำไปค่ะ
ในแต่ละ
ค่อยๆสะสมเกรด เอ ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราได้มาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราภูมิใจที่เราได้ ทำมันแล้วมันได้อะค่ะ มันเป็นความฝันเมื่อเราทำความฝันสำเร็จแล้วเราก็จะรู้สึกยินดี แล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ
ภาวะโลกร้อน หมายถึง การที่อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศบนโลกสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอากาศบริเวณใกล้ผิวโลกและน้ำในมหาสมุทร ในช่วง หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นถึง ศูนย์จุดเจ็ดสี่ องศาเซลเซียส และจากแบบจำลองการคาดคะเนภูมิอากาศพบว่า ในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง พศสองพันหกร้อยสี่สิบสาม อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หกจุดสี่ องศาเซลเซียส
อยากไปเที่ยวต่างประเทศ แต่วิธีแรกก็แบบเก็บตังค์เหรียญที่แบบเหลือในแต่ละวันทุกๆวันอะไรเงี้ยสมมติเราซื้อของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วแบบตังค์ทอนเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทอะไรเงี้ยค่ะก็แบบใส่กระปุกออมสินหมดเลยเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณพันกว่ากว่าก็แบบทำรายรับรายจ่ายแล้วก็เราเพื่อเราจะได้รู้ว่าวันนี้เราซื้อของอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ แล้วเราก็ย้อนมาดูว่าของอะไรที่เราแบบไม่จำเป็นเราก็ลดลดแบบว่าจะได้เหลือตังค์เยอะๆก็คิดว่าไว้ประมาณห้าปีค่ะแบบเรียนจบแล้วก็ทำงานเก็บตังค์เพิ่มอีกสักหน่อยแล้วก็ไปเที่ยวเลย
คือมีเงินเก็บหลังจากเรียนจบแล้ว มีเงินเก็บอย่างเงี้ยประมาณสองแสน อยากใช่นั่นคือความฝันสูงสุดที่อยากทำต้องรู้จักเก็บออมเหมือนจากวิชาเนี้ยเขาก็บอกให้เรารู้จักการจดบัญชีรายรับรายจ่าย รู้จักการแบ่งเงินเข้าออกว่าเงินมันไปอยู่ตรงไหนบ้างการแบ่งเก็บเงินเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเงี้ย แบบใช้สามส่วนเก็บหนึ่งส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เราที่มีอยู่ตอนนี้ก็ประมาณแปดพันบาทต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหักค่าเรียนค่าหอค่าใช้จ่ายเราจะมีเงินที่เป็นของเราเองอะส่วนเก็บอยู่ประมาณพันถึงสองพันบาท อยากเปิดร้านกระเป๋ากระเป๋าผ้าประมาณเนี้ยเพราะว่าเน้นถ้าเกิดว่าช่วยมันช่วยโลกร้อนได้ด้วยอ่ะนิยมแบบให้คนนิยมเราถือกระเป๋าผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก มันก็เราก็จะได้กำไรด้วยแล้วก็ช่วยโลกร้อนได้ด้วย
คงปฏิเสธไม่ได้ว่า หลักการออมเงิน การบริหารเวลา การจัดการทรัพยากรที่เรามีอยู่ การใช้เศรษฐกิจพอเพียง และคำนึงถึงสภาวะแวดล้อมรอบข้าง เช่น การดูแลรักษาธรรมชาติ ใส่ใจสภาวะโลกร้อน ในขณะที่เรากำลังดำเนินการวาดฝันให้เป็นจริงอยู่นั้น สิ่งเหล่านี้คือปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ
ความฝันสูงสุดก็คืออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง เราก็เริ่มจากตอนนี้เราเรียนอยู่ใช่ไหมครับเราต้องเริ่มหาประสบการณ์หาสิ่งที่เราชอบว่าเราอยากจะทำอะไรในอนาคต แล้วก็ ลองจำลองวิธี วิธีที่ได้มา จากประสบการณ์นั้นมาจำลองว่า ในการทำงานในอนาคตของเราจะเป็นยังไงครับ น่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ห้าถึงสิบ ปีครับในการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เราเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์อดออมครับตรงกับเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเก็บหอมรอมริบใช้สามส่วนหนึ่งส่วนแล้วก็ อืมไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ถ้าได้มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็จะรู้สึกมีความสุขครับเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็จะรู้สึกว่า ภูมิใจที่เราสามารถทำ ธุรกิจดีขึ้นมาเองด้วยมือของเราเองครับ
ก็อยากมี production ที่ทำเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์ของตัวเอง ก็คือตอนนี้ก็หัดเขียนโปรแกรมอยู่เพราะว่าของพวกนี้มันต้องทำทุกวันต้องฝึกทำทุกวันไม่งั้นมันลืมได้ แล้วก็ต้องร่วมร่วมมือกับฝ่ายอื่นอยู่แล้ว เพราะว่าความฝันนี้มันทำคนเดียวไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสตูดิโอต้องมีหลาย ๆ ฝ่ายช่วยกันก็อาจจะมีแบบ ฝ่ายการตลาดเนี่ยฝ่าย บัญชีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องคุยเรื่องเงินเรื่องอะไรตลอด ก็ฝ่ายพัฒนาฝ่ายออกแบบ ครับหลายๆอย่างอาจจะต้องพบเพื่อนหลาย ๆ คณะ
การจัดการชีวิตและการทำงาน การดำเนินชีวิตที่เป็นสุข การมุ่งมั่นกับความฝัน การออมเงิน การบริหารเวลา การปรับปรุงตนเอง การจัดลำดับความสำคัญของงานที่จะทำ การแก้ปัญหาและการตัดสินใจ การคำนึงถึงสภาวะแวดล้อมรอบข้าง การใส่ใจสภาวะโลกร้อน การดูแลรักษาธรรมชาติ การรู้จักความพอดี ความพอเหมาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้จะหลอมรวมทำให้เกิดความฝันที่ยั่งยืน และดีสำหรับทุกๆคนในสังคม